ไข่เศรษฐานิดนึง
<laughs>
<laughs> วันก่อนใส่ขาสั้น
เออ
<laughs> ไม่
นะ
ไม่ใช่เห็นไข่คุณเศรษฐานะ
เอาไม่ใช่ใช่ไหมไม่ได้จับมาโยงกันนะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่แต่ไปจ่ายตลาดใช่ไหมเขาสังเกตว่าเอ๊ะตอนนี้ราคาไข่คุณเศรษฐาแพง
เออ อืม
ยุคคุณเศรษฐาอาจต้องพูดให้ครบนะคะเออเนี่ยถ้าเป็นยิ่งไข่ใหญ่นะยิ่งแพงตามที่เราทราบๆกันเนี่ยแหละค่ะอย่างเบอร์ศูนย์ตกใบละห้าบาทแล้วว่า
โอ้โห
ยุคคุณเศรษฐาไข่ห้าบาทนะคะ หลังจาก สิบเจ็ด เมษายนไข่ไก่ปรับราคาฟองละ ยี่สิบ สตางค์หรือแผงละ หก บาท สำหรับพ่อพ่อแม่แม่ที่ค้าขายอ่ะกระทบนะคะเพราะทุกเมนูแทบจะทุกเมนูแล้วกันใช้ไข่ค่ะคุณสุจิตตายันยงเจ้าของร้านค้าส่งไข่ อยู่ที่โพธารามราชบุรีบอกว่าร้านจะรับซื้อไข่ไก่จากฟาร์มเฉลี่ยพันถึงพันห้าแผงต่อวันนะคะปัจจัยที่ทำให้ราคาปรับสูงขึ้นเนื่องจากว่าช่วงนี้ร้อนเหลือเกินไก่เครียดค่ะไก่เครียดไก่ก็กินน้อยทำให้ปริมาณไข่ที่ออกลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กระทบแน่นอนละค่ะไข่ไม่พอนะคะเมื่อไข่น้อยราคาก็สูงอันนี้เป็นไปตามกลไกตลาดอยู่แล้วฟังเจ้าของฟาร์มเจ้าของร้านรับซื้อจากฟาร์มดีกว่าเชิญค่ะ
ราคาก็มีบ้างเพราะว่าเราได้แจ้งขอ ราคาลูกค้าล่วงหน้าแล้วนะคะว่าจะต้องมีการปรับราคาขึ้นนะคะแล้วถามว่ามีผลกระทบไหมก็มีบ้างในส่วนของลูกค้าใหม่ๆหรือว่าลูกค้าที่ยังไม่คอยยังไม่ได้ทราบข่าวตรงนี้นะคะ
เออนะคะช่วงนี้ไข่ราคาสูงเนื่องจากว่าไข่ออกมาน้อยนะ
อืม
นะคะก็ <laughs> ทำยังไงดีเดี๋ยวรอสถานการณ์ดีขึ้นแล้วกันช่วงนี้อากาศร้อนเหลือเกิน
อืมนะนี่คือไข่เศรษฐาหนึ่งนะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวต้องรอไข่เศรษฐาสองก่อน
<laughs> เกี่ยวใช่ไหม
<laughs> เออแล้ว
<laughs> อากาศจะเปลี่ยนแปลงเหรอคุณ
แล้วเดี๋ยวดูว่าปรับครม.แล้วราคาไข่จะลงมาหรือเปล่าไง
อ๋ออุณหภูมิทางการเมืองจะลดลงไหมอะเหรอ
นะฮะ